แต่คราวนี้เนี่ยไอ้ timing เนี่ยมันสำคัญนะคืออย่างนี้
เออที่ที่พี่ปุ้มบอกอะ
คือคือมันต้องแยกเป็นสองเรื่องนะ
อ่ะ
หนึ่งเนี่ยความต้องการเขาเนี่ย
เออ
นายใหญ่เขาไม่เคยปิดบัง
อ่าคุณทักษิณไปพูดที่เนชั่นอ่ะเออชัดเจนเออ
ก็ เอากูอยากได้มหาดไทยกูก็บอกตรงๆอ่ะแล้วเขาใหญ่จริงๆ
ครับ เออ
ก็ดูสิพวกพรรคเพื่อไทยอ่ะมีใครไม่ไม่ขานรับความคิดนี้บ้าง
อ่าอ่า
นะครับอันนี้ผมพูดตรงไปตรงมานะแต่คราวนี้เนี่ย
เออ ครับ
สถานการณ์เนี่ยถามว่าเอาละถ้านายใหญ่ตัดสินใจนะลงมือปรับเฉดหัว
อืม อืม
คุณอนุทินออกจากมหาดไทยนะครับยึดกระทรวงพลังงานเอา
อืม
reshuffle ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งที่นายใหญ่จะต้องเจอเกมตอบโต้แน่นอน
อืม
นะครับก็คือวันที่สามกรกฎาคม สภาเปิด
อ่า
สภาเปิดแล้วตอนนี้กฎหมาย Entertainment Complex Casino เนี่ย
จะอ่ะถูก
ยังเป็นกฎหมายฉบับแรกนะครับที่จะเข้า
ย เออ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 ยังคาอยู่
อ้าวผมเอาคณิตศาสตร์การเมือง
ในวาระ อ่าดี
มาฝากเอาง่ายๆเลยนะ
อ่าอ่า
วันนี้นะครับรัฐบาลน่ะ
จ้ามันบวกเลขเก่ง
มีสสอยู่นะครับ ที่เป็นทางการอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยสามร้อยยี่สิบห้า
เออ สามสองห้า
อ่าบวกกับงูเห่า
อ่า
นะครับไทยสร้างไทยสีส้มนะครับรวมถึงลูกน้องลุงป้อมที่
โอเค
ที่มาแล้วหนึ่งคนเนี่ย
โอเค
บวกเข้าไปอีกเจ็ดเพราะนั้นเสียงที่เป็นอยู่จริงตอนนี้คือสามร้อยสามสิบสอง
สามสามสอง
อ่าสามสามสองก่อนนะ
โอเค
คราวนี้ถ้าไปปรับไปเฉดหัวคุณอนุทินออกมาทำได้ไหมทำได้
เออ หกเก้า
หกสิบ
และผมยุให้ทำ
เออ
อ่านะสองนะครับรวมไทยสร้างชาติยึดมันเลย
เออ
สิบแปดเสียง
เอาครึ่งพรรคถีบออกไปเป็นฝ่ายค้านคุณเอาหกสิบเก้าบวกสิบแปด
สิบแปด เออหกสิบเก้าบวกแปดสิบเจ็ดถูกไหม
ได้แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดคุณเอาไปลบจากสามร้อยสามสิบสอง
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
เหลือ
เหลือสองร้อยสี่สิบห้า
เฮ้ย
ตอนนี้สสในสภามีสี่ร้อยเก้าสิบห้าครึ่งหนึ่งคือสองร้อยสี่สิบแปด
สี่เก้าห้า เฮ้ย โอ้โหอาจารย์
แปลว่าเสียงรัฐบาลวันนะครับถ้าเอาสองพรรคนี้ออกนะ
ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบห้าแล้วคุณดูกฎหมายคาสิโนเข้า
เออ เฮ้ยโอ้โหอาจารย์
เป็นกฎหมายการเงิน
เออ
เปี้ยงเดียวนี่ผมยังไม่ได้นี่ผมยังไม่ได้บวกพวกสีส้มนะ
อืมอืม
พวกสีส้มเนี่ยยังไงก็ไม่รับอยู่แล้วกฎหมายฉบับนี้ลุงป้อมนี่ไม่รับอยู่แล้ว
อืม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  อืม
นะฮะเพราะตอนนี้ลุงป้อมแกไม่อยากเป็นรัฐมนตรีหรอกแกอยากล้างแค้นนายใหญ่
อืม
นะฮะ
<laughs>
เนี่ยผมเอาตัวเลขง่ายๆมาดูอย่างเงี้ยเพราะนั้น
มันโอ้โห เฮ้ย
เมื่อไหร่ก็ตามถ้านายใหญ่ตัดสินใจปรับครม.
อืม
นับถอยหลังพี่ปุ้มผมคุณเตรียมบัตรประชาชน
ไป
เตรียมเข้าคูหาเลือกตั้ง
<laughs>